เจอกับ MY19 ครับน้องแบงค์ครับลงมาจากหนองจอกครับเจ้าของรถ New Shape นะฮะเมื่อก่อนใส่กล่องพ่วงมาเขาบอกตัดไม่ดังนะครับวันนี้ถอดกล่องพ่วงออกแล้วก็ remap กันเข้าไปครับ remap พร้อม stage 3ฮะพร้อมฟังก์ชันเดินหอบแล้วก็ปิดเปิดควันได้ในตัวครับสำหรับ All New Shape MY 19 6 เกียร์ครับบอกว่าเพื่อนมาทำแล้วคันหนึ่งฮะเห็นอยากได้บ้างฮะเดินหอบตัดดังๆมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับ MY 19ฮะ6เกียร์มากันเยอะครับช่างแบงค์304 remap Power X ครับ <coughs> นี่ฮะสติกเกอร์ได้เรียบร้อยสวัสดีครับน้องแบงค์
สวัสดีครับ
มันไหม
มันมากเลยพี่
ดึงหนักกว่านะ
หนักกว่าเดิมเยอะเลยพี่
ตัดดังเลยนะ
ครับผม
ตอนนี้อยู่โหมดปิดควันใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องบอกปิดควันอยู่นะครับปิดควันอยู่อ้าวแบงค์เบิ้ล นะครับ อ้าวเปิดกล่อง ฟังก์ชันเดินหอบมาแล้วครับ นี่ครับโรตารี่ฮะ โอ้โหยังไงเอาเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียง อ้าวนะครับ เปลี่ยนได้เปล่า นะครับเปลี่ยนเสียงเดินหอบเรียบร้อยแล้ว เลือกเสียงได้เป็น100เสียงเลยนะฮะปิดเสียงเดินหอบเปิดเสียงเดินหอบปิดควันเปิดควันนะครับ ใครได้แบบนี้มาเลยครับ stage 3ครับ อ่ะฟังก์ชันเบิ้ลตัดก่อนเป็นไงเอาวางมือถือลงเอาเบิ้ลก่อนเบิ้ล เอาจริงๆครับ อ่ะมาดูควันครับตอนนี้ 60% อ่ะเบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่ง พร้อมแล้วไป จ้าไหมล่ะ ครบเลยเดินหอบ ปิดเปิดควัน เบิ้ลตัดสับระเบิดปลดล็อกความเร็วปลายครับ มาครบเลยคันเร่งไว remap ด้วยนะฮะใครอยากได้มีแบบนี้บอกได้ครับ remap ทีมงานลพบุรีนะช่างแบงค์ลพบุรีทำได้แล้วก็น้องชายนะเจ้าเอ็มครับพานทองก็ทำแบบนี้ได้นะครับ โอ้โหขอบคุณจากใจครับมาจาก หนองจอกมีนบุรีครับคันนี้ฮะ ครับหล่อเลย